สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆสวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับและวันนี้มาตามสัญญาแต่ไม่ใช่ขอเวลาอีกไม่นานนะ <laughs> คนละเรื่อง
ครับผม <laughs> คนละเรื่องแล้วคนละเรื่องแล้ว
อันนี้คือวันนี้นะครับเขามีการเผาศพแต่ตรงนี้ไม่ใช่เผาศพนะ
เป็นเขาเรียกว่า เป็นพวงหรีด
เป็นพวงหรีด
พวงหรีดต่างๆนะครับ
คือศพจริงๆเผาอยู่ที่เมน
ศพจริงเผาอยู่ในเตาเมนนะครับ
นะครับ ครับผมแล้ววันนี้ผมก็อยู่ที่ป่าช้าของหมู่บ้านที่คุณวิทย์อยู่
ครับ
นะครับแล้วก็วันนี้ผมก็จะกางเต็นท์นอนอยู่หน้าเมน
จริงอ่ะ
จริงครับ ก็คือตอนนี้มันเป็นเวลาบ่ายกว่าๆแล้ว
ครับ
บ่ายสองกว่าแล้วศพกำลังเผาอยู่ญาติพี่น้องกลับกันหมดแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวคืนนี้ผมกับน้องชาย ก็คือขออนุญาตให้น้องมาเป็นเพื่อนหน่อยสักคนนึงเนาะ
<laughs>
มันยังใหม่อยู่กับ <laughs> มันยังใหม่อยู่ขออภัยนะครับเดี๋ยวรอให้ผมแข็งแกร่งกว่านี้ก่อนผมจะนอนคนเดียวให้ดูนะครับพี่วินเพื่อน
มันยังใหม่อยู่เนี่ย เนี่ยถ้ามากลางวันเนี่ยโอเคเลยสบายเลย
ได้เย็นสบายนะครับเพราะวันนี้คุณวิทย์ไป
เอาวันนี้ผมติดภารกิจนอกครับผม
มีงาน ก็เอาผมมาทิ้งไว้ป่าช้า
เอามาทิ้งไว้ตรงนี้เลย
<laughs> นะครับผมป้าเดี๋ยวยังไงอันนี้คือเชิงตะกอนเก่าที่เรากันมาเมื่อ EP ที่แล้วที่มาแนะนำสถานที่กัน
ครับตรงนี้คือไม่ใช่ศพนะฮะตรงนี้เป็น
นะครับ พวงหรีด
พวงหรีดนะครับ ที่ประดับดอกไม้ต่างๆที่ประดับรอบตัวโลงนะครับ
แล้ววันนี้มี
เขา
เปิดดูไหมเปิด
ได้
ได้ใช่ไหม เดี๋ยวจะหาว่าเมคนะครับเดี๋ยวจะเปิดศพให้ดู
เดี๋ยว แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะฮะงดดราม่านะฮะเราได้แจ้งญาติผู้ใหญ่ของญาติของผู้เสียชีวิตอะไรไม่หมดแล้วนะครับแต่ให้ดูเขาเรียกว่าให้ปลงอนิจจัง
ครับผม ครับ ปงอนิจจัง
ปลงสังขารนะฮะ
นะครับผม เหมือนกับเราวันนี้เราจะมาแบบอธิษฐานให้ดวงวิญญาณท่านสู่สุคติ
สู่สุคติครับผม
นะครับผม
ซึ่งตอนนี้ก็เผาได้ประมาณสัก5 นาที
น่าจะยังเหลือเต็มอยู่
ก็ ยังแทบจะกำลังไฟลุกนะฮะกำลังโหมนะเดี๋ยวรอเป็นฐานนิดนึงนะฮะ
นะครับผม ได้นะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปหน้าเมนกันดีกว่าไปดูที่เขาเผาศพกันดีกว่า
ไปครับผม
พี่เพื่อนครับตอนนี้ผมกับดีเจวิทย์นะครับก็ยืนอยู่ที่หน้า
ครับ ยืนอยู่หน้าเตาเลยนะครับ
ครับ
ซึ่งตอนนี้ก็มีสัปเหร่ออยู่ในพื้นที่ด้วยนะครับ
ครับ ครับผม แล้วญาติพี่น้องก็กลับกันหมดแล้ว
ญาติพี่น้องกลับไปแล้วครับผมเขาเรียกว่ากลับไปส่งแขกที่บ้าน
อ๋อ
เพราะว่าอาจจะมีแขกต่างจังหวัดมานะครับผม
ครับผม ก็เดี๋ยวเราเนี่ยสักพักหนึ่งเนี่ยเราจะขึ้นไปดูด้านบน
ขึ้นไปดูข้างในข้างบน
ครับผม
นะครับผม
เพราะตอนนี้ ญาติกลับหมดแล้วเหลือแต่สัปเหร่อกับทีมชลบ
ครับผม
ที่ดูแลความเรียบร้อยอยู่
ใช่ครับ
เดี๋ยวอีกสักไม่เกิน4 โมงก็น่าจะกลับกันหมดแล้ว
ได้ใช่เขา4 โมงก็คือไหม้หมดละ
ไม่หมดแล้ว นะครับผมเดี๋ยวเราจะขึ้นไปปรุงอสุภะเสร็จผมจะปูเต็นท์นอนตรงนี้นะครับพี่วินเพื่อน จะกางเต็นท์นอนตรงบริเวณนี้และอาจจะให้น้องนอนถัดไปนะครับเพราะว่าผมคง
หน้าเตา
ฮะ
ต้องหน้าลานข้างบน
อันหน้าเตาเลยเหรอ
หน้าเตาหน้าลานข้างบนเลย
โหดไปป่ะ
หน้าเตาข้างบนเลยนะครับ
กินมีกินออกมาจากเตาด้วยนะครับ
ใช่นี่แหละครับผมมัน
นะครับผม
คือไม่ได้เฟกนะ
นะเรื่องจริง
นี่คือเรื่องจริงนะ
นะครับผม <laughs> โอเคพี่เพื่อนเดี๋ยวยังไงเราขึ้นไปด้านบนกันดีกว่า
เดี๋ยวขึ้นไปดูด้านบนครับผม
ครับ ตอนนี้นะครับลุงสัปเหร่อประจำหมู่บ้านนะครับก็ได้มาเปิด นะครับ
ตาบ่ะเด้อเราเว้ยกินบ่ะเอ้า
มา ไม่ต้องซูมมากหรอก ก็ พี่เพื่อนๆครับก็คือเราเปิดให้เห็นพอประมาณนี้เนาะ
นี่คือปลงสังขารนะครับแต่ไม่รู้ว่าคุณหนึ่งเอาไปลงช่องมันจะติดเหลืองติดแดงหรือเปล่า
ใช่ครับ น่าจะไม่ติด
ไม่ติดใช่ไหม โอเค
ก็อันนี้คือลุงสับเปลือใช่ไหม อันนี้ลุงสับเปลือสวัสดีครับลุงอ๋อไม่ใช่ใช่ไหมอ๋อ
ตรงนี้นะครับก็เป็นเผาจริงๆไม่ได้เฟกฉากแต่อย่างใดนี่คืองานศพจริงๆของทางเหนือนะครับ
ใช่ครับ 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 คืออย่างอยากจะบอกนะครับว่าป่าช้าทางเหนือเนี่ยไม่ได้อยู่ในวัดนะครับไม่เหมือนทางภาคกลางหรือทางกรุงเทพนะครับกรุงเทพเนี่ยจะมีวัดมีป่าช้ามีเมนอยู่ในวัดคือเบ็ดเสร็จเลยแต่ที่นี่คือเป็นของหมู่บ้านโดยตรง นะครับ
จะแยกส่วนนะครับจะอยู่ท้ายๆหมู่บ้านนะครับ
ใช่ครับผม อ่ะ
ที่วัดก็มีอยู่บางวัดก็มีอยู่
บางที่
บางที่ก็มี
อ๋อ ครับครับครับ
บางแห่งอ่ะ
ก็โอเคครับพี่เพื่อนเดี๋ยวผมคืนนี้อันนี้คือลุงสับเปลือตัวจริงมาแล้วครับ
นี่เลย
ลุงสับเปลือตัวจริงมาแล้วนะครับ
เดี๋ยวคืนนี้ขอกุญแจไว้
<laughs> โอ้ย ให้ผมนอนตรงนี้เหรอ
นี่เลยตรงนี้เลยนอนตรงนี้เลยนอนหน้า รางเลื่อนนี้เลย
อ่ะจัดไปครับเดี๋ยวผมนอนตรงนี้พี่เพื่อนนะ นอนตรงนี้เลยนะ
นอนคนเดียวด้วย
คนเดียว
พอกลางคืนไม่มีใครเข้ามาอยู่แล้ว
ไม่น้องชายนอนด้วยเป็นเพื่อน
อ๋อไม่นอนคนเดียวอ่ะ
ไม่เอาเป็นเพื่อนก่อน
มือจะมาจะแน่นึงอ่ะ มา
เขาผมฝากไว้ด้วยกับ EP นี้นะ
ครับผม อ่ะโอเคเดี๋ยวยังไงขออนุญาตนั่งพักรอเวลามืดก่อนนะครับพี่เพื่อน พี่เพื่อนครับตอนนี้ก็เป็นเวลา4 โมง กว่าๆแล้วนะครับซึ่งทางทีมสัปเหร่อของชาวบ้านนะครับก็ยังไม่ได้กลับกันนะครับ และเมื่อสักครู่ที่เห็นเนี่ยก็คือเป็นเอาท่อนฟืนใส่นะครับเพื่อที่จะเติมเชื้อฟืนให้กับ เตาเผานะครับตอนนี้ก็เป็นเวลา4 โมงนะครับ4 โมงกว่าแล้วนะครับพี่เพื่อนนะ ผมก็นะครับนั่ง สังเกตการณ์นะครับอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับแล้วก็คืนนี้ ผมก็จะนอนตรงบริเวณนี้นะครับและอาจจะให้น้องชายผมเนี่ย ลงไปนอนข้างล่างนะครับแต่ผมจะนอนอยู่บนนี้คนเดียว และอาจจะหันหัวไปทางนี้ หรือเปล่าเดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่งนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ดีเจวิทย์ติดงานนะครับติดงานที่จังหวัดพะเยานะครับผมกับน้องชายเลยต้องมากันแค่2คนนะครับพี่เพื่อนโอเคครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะอัปเดตเวลาให้ทราบเป็นระยะระยะนะครับพี่เพื่อนนะ อันนี้ก็คือเป็นกระทงเซ่นไหว้นะครับพี่เพื่อน อันนี้ก็คือตรงบริเวณข้างด้านข้างเมรุเผาศพนะครับ ตรงบริเวณนี้นะครับก็คือด้านหลัง เมรุเผาศพนะครับพี่เพื่อน ซึ่งตอนนี้4 โมงกว่านะครับก็ยัง มีเจ้าหน้าที่ยังอยู่นะครับบรรยากาศบอกเลยว่า ร้อนมากๆนะครับพี่เพื่อน อนิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธัมมิโนอุปชิตวานิรุชันติเตสังวูปสโมสุโขเป็นคำปรงสังขารนะครับซึ่งแปลว่าสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอนะครับจุดที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้นะครับที่ผมมายืนกับดีเจวิทย์เมื่อ EP ที่แล้วอันนี้คือเป็นจุดที่เขาเอาไว้ตั้งศพเพื่อที่จะ เปิด ดูหน้าครั้งสุดท้ายนะครับแล้วก็เอาน้ำมะพร้าวเทราดแล้วก็ยกขึ้นเตาเผานะครับพี่ๆเพื่อนๆนะ แล้วที่ผมมานั่งอยู่เนี่ยไม่ได้ลบหลู่อะไรทั้งนั้นนะครับแต่ผมคือมาเหมือนกับเป็นปงอนิจจังปงสังขารให้กับตัวเองนะครับพี่ๆเพื่อนวันหนึ่งแน่นอนเราก็ต้องมานอนอยู่ตรงนี้นะครับผมเพื่อที่จะให้เขาเอาน้ำมะพร้าวมาราดหน้าให้ตัวเองแล้วก็ ยกไปเผานะครับและตรงกองไฟเมื่อสักครู่นี้ก็คือเป็นกองพวกพวงหรีดนะครับของอะไรเครื่องใช้งานศพอะไรต่างๆนานาเขาก็จะนำมาเผาที่นี่นะครับและตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ5 โมงเย็นแล้วนะครับพี่ๆเพื่อนนะ ทาง ไฟก็ได้มอดลงเป็นที่เรียบร้อยนะครับดังนั้นนะครับพี่เพื่อนตอนนี้บรรยากาศค่อนข้างเย็นนะครับแต่ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขายังอยู่เป็นบางส่วนนะยังไม่ได้กลับกันทั้งหมดนะครับแต่เขาจะกลับกันประมาณ5 โมงครึ่งนะครับผมเสร็จ ปุ๊บเขาก็จะกลับกันนะครับพี่เพื่อนดังนั้นผมก็จะนั่งเล่นอยู่กับน้องผมตรงนี้แหละนะครับเดี๋ยวก็จะได้กางเต็นท์เพื่อที่จะนอน ตรงบริเวณหน้าเตาเผาศพนะครับอ่ะโอเคปะ พี่ๆเพื่อนๆครับตอนนี้ผมก็ได้กางเต็นท์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็เวลา 1 ทุ่มนิดๆนะครับ โอ้โหบอกเลยว่าบรรยากาศ สุดๆไปเลยนะครับ ข้างหน้าก็ยังทำการเผาอยู่ไม่รู้หมดยังเนาะ ไหน ไปเปิด เดี๋ยวยัง ก่อนที่เราจะ นอนกันในค่ำคืนนี้นะครับพี่ๆเพื่อน
มีข้าวครับ
ฮะ
มันร้อนเลย
ร้อนเหรอ
มันร้อนเลย
ร้อนไหม
ร้อน ไอร้อนออกมายัง
เหรอ อันนี้ไอร้อนยังอยู่นะครับ หมดยัง เป็นขี้เถ้าแล้ว
ยังมีไฟแดงๆอยู่
นะ ยังอันนี้คือยังเป็นขี้เถ้าแล้วนะครับพี่เพื่อน แต่ไอร้อนยังอยู่ไฟแดงๆยังอยู่ใช่ไหม
ยังมีอยู่
กลิ่น
เหม็นเค็มนะ
ปิดเลย
โอ้เหี้ย
อะไร
ไปโดนมาเด็
กลิ่นอะไรวะเหม็น
เหม็นเค็มเลย
เค็มยังไง ก็นะครับพี่เพื่อนตอนนี้นะครับ ไม่หมดแล้วนะครับแต่ภารกิจเรายังไม่หมดนะครับในค่ำคืนนี้นะโอเคยังไงก็อยู่เป็นกำลังใจให้ผมก่อนนะครับพี่เพื่อน ไปเดี๋ยวขอไปนั่งสักพักหนึ่งก่อนทำใจก่อน ก่อนจะเข้าเต็นท์ พี่ๆเพื่อนๆครับตอนนี้ก็เป็นเวลา 4 ทุ่มแล้วนะครับ ก็แต่ผมยังไม่ได้เข้าเต็นท์นะ น้องก็นั่งอยู่ข้างล่างนะครับน้องมานอนเป็นเพื่อนผมข้างล่างนะ ผมก็นอน อยู่ด้านบนนี้นะครับพี่ๆเพื่อน คือ ดีเจวิทย์บอกว่าจะเข้ามาตอนเที่ยงคืน ตอนนี้ผมยังไม่กล้าเข้าเพราะว่าอากาศมันค่อนข้างร้อนนะครับ ผมก็เลยนั่งนี่แหละชมบรรยากาศอย่างนี้ไปก่อนนะครับ ก็รอเรื่อยๆกินอะไรไม่ลงเลยนะครับพี่ๆเพื่อน คือรู้สึกแบบ เอาตรงนะถ้าผมจะเฟกว่าผมมาคนเดียวผมก็เฟกได้นะครับแต่คือไม่เอาดีกว่านะครับมันเป็นการเหมือนกับเป็นการหลอกลวงคนดูนะครับ เรานอนสองเราก็คือนอนสอง นะครับก็คือแบบ เรายังไม่กล้านอนคนเดียวอ่ะแต่คือผมมานอนบนนี้นะครับซึ่งผมจะบอกให้ว่าก่อนที่เขาจะยกโลงเข้าไปเผาด้านในเขาตั้งไว้ตรงนี้นะ พี่วินเพื่อน เท่ากับว่าผมมานอนทับที่ศพนะครับ นอนทับที่คนตาย นะครับตรงนี้เลยนะ คือเนี่ยเห็นไหมฟูกนอนอะไรผมยังคือตั้งแต่ทุ่มหนึ่งตั้งแต่เย็นมาเลยเนี่ยตั้งแต่กางเต็นท์เสร็จเนี่ย ผมยังไม่ได้เข้าด้านในเลยผมนั่งอยู่อย่างนี้ดื่มน้ำดื่มอะไรไป สัพเพเฮระไปน้องก็เล่นโทรศัพท์รออยู่ข้างล่างนะครับ ก็โอเคเดี๋ยวยังไงนั่งรอดีเจวิทย์มาก็แล้วกันนะครับผมอาจจะเข้าเต็นท์ไปคือถ้าอากาศข้างนอกเริ่มเย็นนะครับเพราะว่าตอนนี้มัน4 ทุ่มแล้วนะครับ ดีเจวิทย์บอกว่าน่าจะมาสักเที่ยงคืนนะครับผม ก็ประมาณนั้นนะครับพี่วินเพื่อนโอเคครับยังไงก็เดี๋ยวขอนั่งก่อนและเดี๋ยวผมอาจจะเข้าไปในเต็นท์เลยนะครับพี่วินเพื่อน นะอาจจะไปนั่งสวดมนต์อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะผมหันหัวไปทางด้านคนตายเลยนะหันหัวไปทางทิศตะวันตกเลยนะพี่วินเพื่อนนะครับผมโอเคเดี๋ยวขอนั่งสักพักหนึ่งเดี๋ยวเข้าเต็นท์นะครับผม พี่ๆเพื่อนๆครับตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบจะ5 ทุ่มแล้วนะครับ อากาศก็ยังอบอ้าวเหมือนเดิมนะแต่ผมก็รู้สึกจะง่วงแล้วตอนนี้นะครับเพราะว่าน้องผมก็เข้าเต็นท์ไปแล้ว ผมก็เข้าเต็นท์เหมือนกันนะครับเพราะว่าน้องมันบอกว่ามันเหนื่อยมันจะไปนอนแล้ว ก็ รอดีเจวิทย์กลับมาก่อนนะครับ ก็คือตอนเนี้ยผมเข้ามาในเต็นท์แล้ว เฮ้ยเสียงอะไรวะ มันมีเสียงเหมือนอะไรเหยียบใบไม้เมื่อกี้เนี่ย นะครับจุดที่ผมนอนนะครับคือเป็นจุดที่เขาตั้งโลงศพไว้ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ใช้น้ำมะพร้าวล้างหน้าก่อนที่จะเอาเข้าเตาเผานะครับพี่ๆเพื่อน โอ้ย แล้วก็ผมหันหัวนะครับหันหัวไปทางคนตายนะครับ ก็ รู้สึกวิวๆนะครับตอนนี้แต่ก็ใจเต้นนะครับแต่ยังดีคือ เรารู้สึกว่าน้องเราอยู่ใกล้ๆนะครับพี่ๆเพื่อน นะ เดี๋ยวรอให้ผมแข็งกว่านี้นะครับผมจะนอนคนเดียวนะครับผม หวังว่าคืนนี้จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับ แล้วก็ พูดไม่ออกนะครับ หลอนน่ากลัวนะครับพี่ๆเพื่อน ยิ่งดึกยิ่งเงียบนะครับบางทีมีเสียงตุ๊กกงตุ๊กแก ร้องนะครับพี่ๆเพื่อน โอเคยังไงเดี๋ยวขออนุญาต นอนพักก่อนนะครับพี่ๆเพื่อนนะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวอัปเดตสถานการณ์หรือถ้าดีเจวิทย์มาเดี๋ยวค่อยเปิดกล้องอีกทีหนึ่งนะครับผม นี่แหละ นอนทับที่ศพ พี่ๆเพื่อนครับ เมื่อกี้ในระหว่างที่ผมกำลังพักสายตาอยู่เนี่ย เหมือนกำลังใกล้จะเคลิ้มหลับนะครับ รู้สึกเหมือนมีใครเดินอยู่บนหัวผมนะ เสียงเท้าคนเดินนะ ผมจึงรีบเปิดกล้องนะครับเพื่อที่จะเผื่อจะมีเสียงติดเข้านะ เหมือนมีเสียงคนเดินรอบเลย นะครับ ตอนนี้ไม่แน่ใจว่ากี่ทุ่มแล้ว คือแต่เมื่อกี้ แต่โชคดีนะหน้าป่าช้ามันมีถนนนะครับ เนี่ยอาจจะได้มีเสียงรถวิ่งไปวิ่งมานะครับแต่มันก็ทำให้เราอุ่นใจได้นิดนึงนะครับพี่ๆเพื่อน แต่กลิ่นมาเรื่อยๆนะครับ กลิ่นควันไฟกลิ่น ฉุนๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับกลิ่นเหม็นๆอย่างเงี้ยเหม็นไหม้อะไรอย่างเงี้ยนะครับยังลอยมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็อากาศค่อนข้างจะอบอ้าวนะเพราะว่าไอร้อนมันออกมาทางนี้นะครับพี่ๆเพื่อน นี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่แบบนอนป่าช้าที่มีการเผาศพนะครับพี่ๆเพื่อนนะ แล้วอากาศมันไม่ได้เย็นเลยอะนะครับ โอเคเดี๋ยวยังไงผมขอพักสายตาก่อนนะครับพี่ๆเพื่อนๆเดี๋ยวรอดีเจวิทย์มานะครับผม แล้วก็เขาว่าจะมาเยี่ยมแป๊บหนึ่งแล้วเขาจะกลับนะครับเพราะว่าเขาไปธุระข้างนอกไปงานหรือไปอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับพี่ๆเพื่อน โอเคครับเดี๋ยวยังไงขอพักสายตาก่อนนะครับพี่ๆเพื่อนนะ พี่ๆเพื่อนๆครับ เมื่อกี้ รู้สึกเหมือนจะเคลิ้มหลับนะครับ แต่ว่าที่ผมนอนอยู่เนี่ย รู้สึกเหมือนมีอะไรกดแบบ มาทับที่ตัวผมอะนะครับ แต่ผมไม่ หลอนเต็นท์ขยับพี่ๆเพื่อนๆนะ โอ้ คือเมื่อกี้ผมสะดุ้งตื่นขึ้นมา แล้ว มาเปิดกล้องเฮ้ยเสียงอะไรวะ ตอนนี้คือเอาวิทย์จะมาก็มา ไม่มาก็แล้วแต่วิทย์เลยนะครับ นอนได้นะครับเพราะว่า ไม่ได้นอนคนเดียวนะน้องนอนอยู่เต็นท์ข้างล่างนะครับ ก็ตอนนี้คือแบบรู้สึก มันแน่นๆมันร้อนๆตรงบริเวณนี้นะครับเพราะว่าจุดที่ผมนอนอย่างที่บอกคือเป็นจุดที่ โอ้ย โอ้ย คือจุดที่ผมนอนอย่างที่บอกว่าเป็นจุดที่เขาเอาโลงมาตั้งนะครับแล้วก็ ล้างหน้าศพก่อนจะเอาเข้าเตาแล้วผมหันหัวไปทาง นู้นด้วยแต่ผมบอกเลยนะครับว่าถ้าดีเจวิทย์ไม่มานะครับผมจะไม่ออกจากเต็นท์นะ จนกว่าจะเช้านะครับเพราะคุยกับน้องแล้วว่า จะไม่ออกจากเต็นท์เลยนะครับจะให้มีเสียงมีอะไร ก็ต้องมีนะครับผมก็ปล่อยมันนะครับ และถ้าเกิดผมปิดกล้องปุ๊บนะครับถ้าดีเจวิทย์ไม่มานะ ก็คือหลับยาวไปเลยนะครับเพราะว่าแต่ถามว่านอนได้ไหมมันนอนได้นะแต่มันเหมือนเคลิ้มหลับไม่รู้เราแปลกที่หรือเปล่าหรือเราคิดไปเองหรือเปล่านะครับ แต่พอรู้สึกว่าเคลิ้มจะหลับปุ๊บเนี่ย มันเหมือนมีอะไรทำให้เราต้องสะดุ้งตื่นนะครับแต่ว่าผมก็จะแบบ ยกมือไหว้ขอเขาอะไรเขาอย่างเงี้ยนะครับว่าเราไม่ได้มาลบหลู่นะเราแค่มา แบบมาพิสูจน์ใจตัวเองอะไรประมาณนี้ นะครับ มันมีเสียงคนเดินเนี่ย มีเสียงคนเดินนะครับ อยู่รอบๆเลยนะพี่เพื่อนนะครับผม โอเค คือตอนนี้มันน่าจะดึกมากแล้วล่ะนะครับแล้วก็ ดีเจวิทย์คงจะไม่มาแล้วล่ะดูจากทรงแล้วนะครับเพราะตอนนี้มัน ใกล้จะเที่ยงคืนแล้วนะครับพี่เพื่อน คือผมหลับงีบนึงก็มีอันทำให้ผมตื่นนะ2 รอบแล้วนะ โอเคครับดียังไง ผมนอนถ้าหลับก็คือหลับไปเลยนะครับพี่เพื่อนเจอกันตอนเช้าแต่ถ้าจะเปิดกล้องอีกทีคือดีเจวิทย์มานะครับถ้าวิทย์ไม่มาผมก็หลับยาวไปเลยนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวยังไงขออนุญาตพักสายตากันก่อนนะครับพี่เพื่อน สวัสดีพี่ๆเพื่อนนะครับ โอ้โหหลับยาวเลยเพิ่งสะดุ้งตื่นนะครับผม หลับยาวเลยครับพี่ๆเพื่อน ตอนนี้ 7:20นะครับ 7:20 นาทีแล้วนะครับพี่ๆเพื่อน ไม่ตื่นเลยตั้งแต่ตอนที่เปิดกล้องครั้งนั้นนะครับแล้วเพื่อนวิทย์ก็ไม่มานะครับผม น่าจะแบบ ให้ผมหลับยาวๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับน่าจะกลับมาดึกนะครับผม โอ้ รู้สึกแบบโล่งๆไงก็ไม่รู้นะแต่เมื่อคืนบอกเลยว่า ตอนนอนเนี่ยมีฝันด้วยนะ ฝันว่าแบบเหมือนกับเกี่ยวอะไรก็สักอย่างเกี่ยวกับเมนหลังนี้นะครับพี่เพื่อน แล้วก็แบบ ก่อนจะหลับเนี่ย ตอนที่เคลิ้มๆหลับเนี่ยรู้สึกเหมือนแบบ มันอึดอัดมันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจุดที่ผมนอนเนี่ยมันเป็นจุดที่เขาตั้งโลงนะครับแล้วก็เอาก่อนที่จะยกเข้าเตานะครับผม เดี๋ยวออกไปด้านนอกกันดีกว่านะครับ ลูกน้องชายตื่นยังน่าจะยังไม่ตื่น เด็กวัยรุ่นมันตื่น ช้านะครับ นอนดึกตื่นช้า โอ้โห คือบอกเลยนะครับว่า ถ้า ครั้งหน้าเนี่ย ถ้ามีแบบนี้ ผมขอนอนคนเดียวนะครับ เพราะรู้สึกเลยว่ามันมีเสียงมีอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะคิดไปเองหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับพี่วินเพื่อน แต่ก็ บอกเลยว่า เราผ่านมันมาได้นะครับ แล้วก็ต้อง ขอขมา ผู้วายชนด้วยไอ้หนู นาย ตื่นยัง เดี๋ยวเตรียมตัวเก็บเต้นออกนอกพื้นที่ ปิดเตาปิดเมนคืนเขาด้วย โอเคครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวขอออกนอกเต็นท์ก่อนนะเดี๋ยวจะเก็บของออกนอกพื้นที่ก่อนนะครับพี่วินเพื่อนนะ ก็ตอนนี้นะครับพี่เพื่อนผมก็ได้เก็บเต็นท์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับและตอนนี้ก็เป็นเวลา 8 โมงเกือบ 8 โมงแล้วนะครับ เดี๋ยวยังไงผมก็ต้องขอออกนอกพื้นที่ก่อนนะครับซึ่งผมจะให้ดูภาพนะครับจุดที่ผมนอนคือจุดตรงนี้เมื่อคืนนี้นะครับผม นะครับ จุดตรงนี้ และจุดตรงนี้คือเขา เลื่อนเอารถเข็นออกมาไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็ลงศพตั้งตรงนี้แล้วก็ราดน้ำมะพร้าวเสร็จปุ๊บนะครับก็ยกศพขึ้นแล้วก็ดันเข้าไปเผานะครับผม แล้วก็ความรู้สึกของเมื่อคืนนะครับผมนอนเนี่ยรู้สึกร้อนตลอดแล้วก็รู้สึกอึดอัดนะครับผมเหมือนมีอะไรบางอย่างมาแบบ มารบกวนนะแต่คือผมพยายามที่จะ นอนให้หลับจนได้นะครับแล้วก็มาสะดุ้งตื่นเมื่อช่วง 7 โมงกว่าๆนะครับแล้วก็อยากจะบอกนะครับว่าผมไม่เคยมองเมรุเผาศพไม่เคยมองสถานที่เหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งอัปมงคลนะครับเพราะว่าทุกที่เนี่ยมันก็คือ เขาเรียกว่าจุดสุดท้ายของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเมรุเป็นป่าช้าเนี่ยเดี๋ยวอีกไม่นานนะครับ ไม่เกิน100 ปี ไม่เกินอายุเลย100 ปี เราก็จะได้มาอยู่ในจุดนี้แล้วนะครับพี่เพื่อนดังนั้นนะครับ ขอบคุณพี่เพื่อนทุกคนที่เข้ามารับชมกันนะครับ วันนี้ขออนุญาตออกนอกพื้นที่กันก่อนนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับพี่เพื่อนขอบคุณครับ